ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้ FC กำลังอยู่กับช่อง บูมน้อยแฟมิลี่นะครับผมน้องโอชาสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ยกมือสองพนมมือครับพนมมือ สวัสดีครับห่วย น้องโอชาวันนี้โอชาจะไปโรงเรียนบ่ ไปโรงเรียนมือแรกบ่ ย่านคู่บ่
บ่ย่าน
บ่ย่านมันบ่ น้องโอชาจะไปโรงเรียนวันแรกนะครับตอนนี้ก็รอ พี่หมวยอยู่นะครับไปส่งลูกคนโตนะครับตามจริงบูมก็จะเอารถเก๋งไปส่งลูกได้แหละแต่ว่าอยากจะไปส่งลูกวันแรกนะครับเพราะว่าน้องโอชาเข้าโรงเรียนวันแรกก็เลยอยากจะไปส่งพร้อมกันเนาะนะครับผม ไปปะสะ ไปตอนนี้ปะหรือจะถามแม่ <laughs> น้องโอชาวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับผมเห็นอย่างไง กระเป๋าหนักปะ
กระเป๋ามันแน่น
กระเป๋ามันแน่น เป็นยังไงกางเกงสิรุดบ่ลูก <laughs> คนพูดหน่อยกางเกงกับสิรุด ตั้งใจเรียนเด้อ ท่องกอไก่ได้ไปครับ
ได้
อ่านท่องมึงอ่านท่อง ก็เออ
กอไก่กอไก่ในเรา
ก็ขวดของเรา
ไก่เก่านะ เอาคุณคือหางกระกงกว้างขวาหายใจกลาง
จอจานใช้ดีอุ้ยเก่งเหรอวะ
แล้วคุณคือขังคอแล้วคนกว้างขวา
งองูใจกล้า
และจอจานไซดี
อันนี้อีกช่องต่อชอชิง
ถ้าเสียงตีกัน ก็คุณคึก
ชอช้างวิ่งหนี
เลย
ชอช้างวิ่งหนีชอช้างวิ่งหนี ตั้งใจเรียนนะลูก ในกระเป๋ามียังไงไหนเบิ่งกระเป๋ากันกระเป๋ามียังไง กระเป๋ามีขวดน้ำครับอุ้ย ลืมเอานมเลยนี่ ฮะ
อยากดูด
อยากดูดบ่
อยากดูด
อ๋อโอเค เอา ลืมเอานมให้บักหลาได้นี่ลูก เดี๋ยวพอเอานมให้ เปิดจังไหนเปิดจังไหน อือหือ นี่น้องบุญน้อยก็เอาน้องโอชามาอยู่ด้วยนะครับผม งานแห้งๆลูกเออ <laughs> น้องโอชาอ๋อต้องเอาหอยข้อป่ะลูก โอ้ กินน้ำไม่หลายเด้อ กินน้ำไม่หลายลูก <laughs> เก็บบ่
เก็บให้แน่ถ้าเก็บบ่เป็น
เก็บบ่เป็น
พ่อบุ้มพ่อบุ้มเปิดกระเป๋าโอชาเบิ่งมันพังอยู่บ่
อิหยังก็
เปิดกระเป๋าโอชาเบิ่ง
มีหยังแน่มีหยังแน่ในกระเป๋าวะ
นี่กระเป๋า
มีหยังแน่วะ
มันพัง เอา นี่ เบิ่ง
มันคืออีหยัง
เบนเทน
เบนเทน
เอาอันนี้ เอาหยังอ่ะ
<laughs>
เป็นหยัง
อีหยังลูก
ใส่อ่ะแล้วที่ไม่ใส่ไม่ใส่อ่ะเอาหยังพิมพ์อ่ะ
อีหยังบลาอีหยัง
เอาหยังพิมพ์
บ่มีเด้อล่ะ ก็อยู่ในนี่เบิดได้ลูก อันนี้มีดินสอมีสีแต่ว่าตามจริงอุปกรณ์การเรียนเขาก็หาให้เราอยู่เนาะ
เอา
เขาก็มีให้เราอยู่โรงเรียนของครู
อย่าเอาทิมมันเนี่ย
พอไม่ได้เอาทีม เอาเก็บซะที่
พ่อบุ้มพี่อ่าน
บ่พ่อไม่ได้เอาทีมพ่อไม่ได้เอาทีมของมาลาน่ะอยู่หมดเลยน่ะอยู่ครบเลย
เอาพ่อบุ้มมันนิ่มพังล่ะ
เออมันพังนะพ่อซื้อให้ไหมแต่พ่อซื้อให้ไหมเนาะเก็บดีๆลูกดินสอกบเหลาดินสอกับกบเหลานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บุมน้อยก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รักครอบครัวบุมน้อยนะครับ ขอบคุณ FC นะครับผมที่อยู่เคียงข้างกันไม่ทิ้งบุมน้อยกับครอบครัวไปไหนนะครับเอาขอบคุณใหม่แล้วครับ โอชาขอบคุณหน่อยครับ ขอบคุณยกมือไหว้นะลูกเอาขึ้นยกมือไหว้จังสันเดี๋ยวไปให้ครูสอนใหม่ไปให้ครูสอนใหม่ตุ้ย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 หมาโอเคครับ สวัสดีครับ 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 โอ้ย